ผมอยู่กับตำแหน่งที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ กับตรงนี้นะครับอ่าถนนพระรามสองตรงนี้เป็นวัดพันท้ายนรสิงห์กับสิ่งที่เรากำลังจะนำเสนอลูกค้าต่อไปนี้นะครับ จะบอกว่าทำเลเนี่ย ลูกค้าที่กำลังจะเปิดโกดังคลังสินค้า โชว์รูมต่างๆนะครับ แม้กระทั่งพวก pet shop อาหารหมาอาหารแมว หรือเป็นพวกคลินิกเสริมความงามคลินิกต่างๆนะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่ต้องการโชว์หน้าร้านยาวๆนะครับ ตรงนี้เหมาะมากนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นถนนพระรามสองส่วนทางเข้าตรงนี้ เป็นถนนอ่าจริงๆมันเป็นทางหลวงชนบทนะครับ แต่ว่าเชื่อมต่อกับบางขุนเทียน เชื่อมต่อมาทางถนนพระรามสองอยู่ซอยข้างวัดพันท้ายนรสิงห์นะครับ ด้านในเนี่ยมันเป็นอาคารสองคูหานะครับ แล้วก็เนื้อที่ด้านข้างอีก รวมแล้วประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเกือบหนึ่งร้อยสี่สิบตารางวานะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมด้านในกัน ใกล้ถึงแล้วนะครับ กับตำแหน่งที่เรากำลังจะทำการขายนะครับ ลองมองดูนะครับ ด้านในเนี่ยมันมีทั้งโครงการหมู่บ้านจัดสรร หลายโครงการมากนะครับ ไล่ตั้งแต่ราคาแบบสองล้านสามล้านสี่ล้านห้าล้านขึ้นไปเลยนะครับ ในในในซอยนี้นะครับ แล้วก็ยังมีพวกนิคมสินสาครนะครับ ที่สามารถเชื่อมต่อกับถนนเส้นนี้ได้นะครับ ถ้าลองมองดูดีๆนะครับ ตัวตึกด้านหน้าเนี่ยที่เรากำลังจะไปถึงตรงที่เราจะขายนะครับ ด้านบนเนี่ยเขาปล่อยเช่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ป้าย โฆษณาด้วยนะครับ นั่นแปลว่าอ่าซื้อตึกนี้แล้วนะครับ มีรายได้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ไปกันครับไป ลองดูนะครับ รถที่สัญจรไปมาตรงนี้คึกคักมากนะครับ แล้วก็สามารถจอดรถเนี่ยเรียงด้านหน้าเนี่ยผมว่ามากกว่า ห้าถึงหก คันแน่นอน แต่ถ้าใครต้องการพื้นที่จอดมากกว่านั้นนะครับ สามารถเข้าไปจอดในช่องอ่าเป็นช่วงของวัดได้นะครับ หรือว่าเอ่อทำตรงนี้เป็นทางเข้าขึ้นจอดรถเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ส่วนของโกดังณปัจจุบันนี้นะครับเจ้าของเดิมนะครับ ขายพวกเฟอร์นิเจอร์นะครับเนี่ยก็วางเรียงโชว์แบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้เขาต่อเติมไว้ให้เต็มรูปแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูบนตัวตึกกันบ้างนะครับ เพราะว่าด้านข้างเนี่ยเขาต่อเติมไว้ให้มันจะเป็นแบบชั้นเดียวนะครับ แล้วตัวตึกเนี่ยมันจะเป็นสี่ชั้นนะครับสองคูหาอย่างที่เรียนไปเบื้องต้นนะครับ พื้นที่ใช้สอยผมว่า มากกว่า สี่ร้อย ตารางเมตรแน่นอนสำหรับตัวตึกนะครับ ไม่เกี่ยวกับพื้นที่ด้านข้างที่ทำเป็นโชว์รูมได้นะครับ นี่นะครับ พื้นที่บางส่วนบนตึกนะครับ ก็ยังเป็นโครงสร้าง อย่างดีนะครับ ต้องเรียนแบบนี้ ด้านล่างเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ได้ ด้านบนก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ อย่างที่เรียนไปตอนแรกเลย คลินิกเสริมความงาม หมอ ต่างๆนะครับ แล้วก็โรงพยาบาลสัตว์ หรือแม้กระทั่ง เพทช็อปเนาะขายอาหาร น้องหมาน้องแมว ตรงนี้ได้หมด หรือ อะไรอะพวกรถยนต์ไฟฟ้า มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า มอเตอร์ไซค์ต่างๆ แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือใครอยากจะสานต่อกิจการเดิม หรือมีไอเดียเกี่ยวกับพวกเฟอร์นิเจอร์เดิมแบบที่เจ้าของท่านเดิมทำไว้ แบบนี้ก็ได้นะครับ รับประกันครับว่าทำเลตรงนี้เป็นที่ถูกใจแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้ราคามีแต่ up ขึ้นทุกวันทุกวันแน่นอน เพราะว่าตรงนี้มีการพัฒนาเติบโตไวมาก แล้วด้านในเนี่ยหมู่บ้านขึ้นเยอะมาก ต้องบอกแบบนี้เลย เส้นนี้มันทะลุถนนพระรามสอง ถ้าทางด่วนเสร็จนะ ผมคิดว่ายังไงมันก็มีการ up ราคาขึ้นแน่นอน เพราะทางนี้มันเป็นทางวิ่งวนออก ขนาดหลังคาเนี่ยครับยังทำป้ายสื่อโฆษณาไว้เลยนะครับ แล้วก็หลังคาด้านบนตรงนี้ก็มีสื่อโฆษณา หลังคาด้านข้างกำแพงด้านข้างตรงนี้ก็ทำสื่อโฆษณาได้ สามารถปล่อยเช่าป้ายสื่อโฆษณาได้ หากท่านใดนะครับสนใจในตำแหน่งแปลงนี้นะครับ บวกกับอาคารอีกสองคูหาเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อเนี่ยจะอยู่ท้ายคลิปนะครับ หรือมุมบนขวามือ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ จะอยู่ใต้คลิปนี้ทั้งหมดนะครับ หรือท่านใดนะครับ อยากจะปรึกษาการขายอสังหาริมทรัพย์ ทุกรูปแบบนะครับ ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ